โอ้นะ ฮูอยู่นี่ครับ ขวดมาใหม่ๆ เลยครับ เดี๋ยวว่าสิวางใส่หน้าฮูนี่แหละครับ เหมือนเดิมครับ ทุกๆ คลิป วิธีการที่บ่าวนครวังดักก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ เอาขี้ไต้ครับ มาเผาไฟครับ เผาไฟจักหน่อย ก่อนสิไปดักนะครับ ให้มันมีกลิ่นนะครับพี่น้อง เผามันประมาณจั่งซี้แหละครับ เผาให้ไหม้คราวหนึ่งแล้วก็เอานี่แหละครับ หัวเชื้อดักหนูผสมเอง ฉีดใส่ครับ สองสามเทื่อ ประมาณนี้ครับ นะครับพี่น้อง อันแรก เห็นบ่ ครับ ตรงไฟนี่แหละ เนี่ย ดักไว้นะครับ ทางมันมาจากทางปู๊นครับ โอ้โห
เจอแล้ว
เหรอครับ
โอ้ บักใหญ่กันเลยเว้ย พูดน่ะ
ดำคือมือ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม พบพ้อกับบ่าวนครวังครับ มื้อนี้มาค่ำแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> หัวแต่ทำภารกิจเสร็จเนาะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบสิ 6 โมงแล้วครับ กะว่าสิพาพี่น้องมาหาดักหนูครับพี่น้อง ดักหนูหมายนี่ครับ หมายท่งนา มันจะมีพวกป่าหญ้าคาครับ ปู๊นครับ พุ้นน่ะ ทั้งพุ้นละ ปลายนิ้วละ แล้วก็ทั้งพุ้นครับ ก็สิลองย่างหาเบิ่ง สงสัยสิได้ไต้ไฟดักเอาละครับพี่น้อง เพราะว่ามาช้ามื้อนี้ ค่ำแล้ว ดวงอาทิตย์น่าสิใกล้สิตกดินมาแล้วครับ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไต้ไฟดักเอาก็ได้ พอได้มีคลิปให้พี่น้องได้รับชมเนาะ เอา รอเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ เอาครับผม ก่อนสิรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนครวังกันด้วยครับผม เอาไปครับ เดี๋ยวฟ้าวไปย่างหาหมายก่อน รอติดตามครับ นี่แหละครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับ ทุกๆ คลิป วิธีการที่บ่าวนครวังดักก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ เอาขี้ไต้ครับ มาเผาไฟครับ เผาไฟจักหน่อย ก่อนสิไปดักนะครับ เผาไฟนะครับ ให้แบบ ให้มันมีกลิ่นนะครับพี่น้อง โอ้ ลมก็ซึกส่งพัดเนาะบัดนี้ เอา ได้อยู่ ได้อยู่ นี่แหละครับ เผามันประมาณจังซี่แหละครับ เผาให้ไหม้คราวหนึ่งแล้วก็เอา นี่แหละครับ หัวเชื้อดักหนูผสมเอง ฉีดใส่ครับ สองสามเทื่อ ประมาณนี้ครับ เฮาก็จะเอาไปดักได้เลยครับ ไปพี่น้อง ลุย แล้วก็พี่น้องจุดแรก มีฮอด <laughs> หมายเขามาดักไว้ครับ นี่ครับ ข้างในนี่แหละ นี่ครับ ผมก็สิวางข้างในนี่แหละ มาซ้ำหมายเก่าเขา บ่เป็นหยังดอก ลองเบิ่ง หมานไผหมานมัน เดี๋ยวผมดักคราวหนึ่งกันครับ แล้วก็พี่น้อง อันแรก เห็นบ่ นี่ครับ ตรงไฟนี่แหละ เนี่ย ดักไว้นะครับ ทางมันมาจากทางปู๊นครับ เอา หวังว่าสิมีตัว ไปดักหลังต่อไปครับ ครับพี่น้อง หมายต่อมาครับ ป่าหญ้าคา ว่าสิวางไว้จักอันหนึ่งครับ นี่ครับ นี่สิวางไว้มันเป็นแปลนนี่แหละ <laughs> ลองเบิ่งอยู่ตรงมุมพอดีครับ มุมไฮ่นา เดี๋ยวก็อาจสิไปทางนี้ ลองเบิ่งหามี อาจสิวางไว้จักอันหนึ่ง เอาครับ เดี๋ยวผมวางก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง หนักแบบนี้ละ ปุ๊บ เนี่ย มันเป็นสามแยก ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น ไปทางขวาก็มี เดี๋ยวผมก็สิปกไว้ครับ เดี๋ยวนะ เอาปกไว้จักหน่อย เนี่ยครับ ปกไว้แบบนี้แหละ มันบ่ระแวงเนาะ เวลามันเข้ากับดัก ไปครับ ไปอันต่อไปครับ โอ้ พี่น้อง หม่องนี้ครับ โอ้นะ ฮูอยู่นี่ครับ ขวดมาใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวว่าสิวางใส่หน้าฮูนี่แหละครับ วัดใจไปเลย <laughs> ว่าสิสนใจวะ เอา เดี๋ยววางกันครับ นี่ครับ ออกไปทางนี้แหละ ตรงนี้มันเป็นร่องน้ำครับ ยาวไปทางพู้น นี่แหละครับ วางใส่หน้าฮูเลย <laughs> ตรงขวยเลยครับ นี่ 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 ฮอยนี่ เอา ลุยต่อ ลุยต่อ โอ้ หม่องนี้ก็งามครับพี่น้อง ฮอยทาง ขึ้นไปทางพุ้นก็มีเด้ นะ ทางไปหมดเลยครับ ข้างคันแทนานี่ เดี๋ยวหาหม่องวางครับ ว่าสิวางหม่องใดแน่ๆ มันทรงเป็นสั้นๆ สโลป จักสิวางแบบใด เดี๋ยวหาวิธีก่อนครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง สรุปได้มาวางทางคันแทนาเอาครับ <laughs> พุ้นนะ ลองวาง มันมาหลายทางอยู่ครับหนู ก็เลยวางดักไว้ทางนี้แหละ เอา โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเป็นหลังสุดท้ายนะครับ เบิ่ง มืดตึ๊บแล้วครับตอนนี้ มองไม่เห็นหยังแล้ว สิได้ไต้ไฟใส่กับดักเอาละครับ จั่งใดมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวมารอชมครับว่าสิมีความหมายให้พี่น้องรับชมบ่ รอติดตามนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาไปยามกับแล้วครับ มาครับพี่น้อง เช้านี้ โอ้ บรรยากาศโอเคอยู่ครับ บ่ค่อยหนาวปานใด ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 6 โมงครึ่งครับพี่น้อง พระอาทิตย์บ่ทันขึ้นดอก เบิ่ง แล้วฮะ เอา เดี๋ยวผมพาไปยามกลับครับ ใส่ไว้ประมาณ 10 กว่าหลังครับมื้อนี้ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง สิมีโตให้พี่น้องได้รับชมบ่ อ้าว มาเบิ่งหลังแรกครับพี่น้อง อึ๊บ สิมีโตบ่ เฮ้ย อ๋อ บ่ขยับครับ <laughs> ฮอยเก่าเขา บ่มีตัวเลย ฮอยเก่าเขา เอาครับ เดี๋ยวไปลุ้นหมายต่อไปครับ อันนี้ใส่ไว้แค่อันเดียวครับ หมายต่อมาครับ ตรงนี้ใส่ไว้อยู่ประมาณสามอัน สามหลัง มาเบิ่งครับ อันแรก อยู่นี่แหละ สามแยกนี่แหละ ใส่ละ มีตัวว่าสามแยก อึ๊บ นี่ครับ นิ่งเลยครับ บ่แม่นบ่โตแล้วบ่ ย่างไปทางไหนก็มีแต่ฮอยเขาใส่แล้วครับ โอ้ย สองหลังผ่านไป หลังแรกของหมายที่สอง แล้วก็ไปใส่อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอยู่พี้ครับ อีกอันหนึ่งอยู่ทางพี้ ใส่ อีกอันหนึ่งว่ามันใส่ไว้หน้าฮูแล้วครับ <laughs> มันจะคือบ่เนาะ นี่ ใส่ไว้นี่ หน้าฮู ฮึบ อื้อหือ โอ้ บ่สนใจครับ ที่สำคัญนี่ มีฮอดฮอยขุดขวย <laughs> ขุดขวยออกมาเสยครับ โอ้โห ฉลาดอีหลีวะ บ่เล่น บ่เอา แถมขุดไอ้ขี้ดินมาใส่พร้อมครับ <laughs> สุดยอด สุดยอด หนูฉลาดครับ มันคนหาหลายแล้วครับช่วงนี้ เอา ไปเบิ่งหลังต่อมาครับ ดูหลังต่อไป อันนี้ใส่ไว้ นี่แหละครับ ทางคันแท โอ้ คือเงียบจังเนาะจุดนี้ หลังคันแท้ ชูนี่ละ กระดาษไว้นี่ละ โอ้ย แล้วครับ เงียบ มิด โอ้โห ผ่านไป สี่อันผ่านไป สี่อันผ่านไปไม่มีตัวเลย ตายแล้ว ตายแล้ว นะครับ เดี๋ยวย้ายไปอีกหมายหนึ่งครับ อู้น หมายทางพุ้นละ ครับ ข้ามไปทางพุ้นนะครับพี่น้อง โอ้ พ้อน้าเทพครับ ได้ตัวแล้วก็ได้ตัวหนึ่ง <laughs> น้าเทพเราได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ทางนี้บ่ทันได้ตัวอยู่ เดี๋ยวมายามจุดที่สองครับ โอ้ ปาด ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ใส่โชว์ไง โชว์มันไกลๆ นั่นนี่ หมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> น้าเทพเรามายามบ่วงครับ หมานขนาด ทางนี้เก็บไปหมดไปนี่
เก็บแล้ว
ผมใส่ไว้นี่อันหนึงครับ <laughs> มีบ่อันหนึงนี่
บ่ กลางเต้นมันหุ่น มันผู้มัน
เออ บ่มีหยัง คนว่างคือเก่า <laughs> จนเช้า ว่างจนเช้าเลย
มาว่างขึ้นอยู่
แม่นครับ มาไต่ไฟ ไต่ไฟอันใส่ นะครับพี่น้องน้าเทพ โอ้ ไป เบิ่งไกลๆ เอา โอ้ พุ้นน่ะ ใส่ดูนี่ ป๊าดโธ่ ดำคือมือครับ <laughs> เอา อันต่อมาครับ <laughs> อยู่ไสบุล่ะ จำบ่ได้เลย <laughs> มาไต่ไฟใส่ยามคืนเนาะ โอ้ แถวๆ นี้แหละ อ๋อ นี่ นี่ครับ โอ้ย มองไปก็เห็นแล้วครับ ว่างอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> มองไปก็เห็นแล้ว ว่างไว้อยู่คือเก่าแล้วครับ มันนะครับ ว่างไว้หน้าควยมันเนาะ นึกว่ามันสิออกมา บ่มีหยังเกิดขึ้น บ่มีมาใกล้มาสัมผัสหยังเลยนะครับ เดี๋ยวไปทางพุ้นต่อครับ โอ้ เนี่ย เทพเราก็น่ะ ถือหนูย่างโชว์อยู่แล้วครับ <laughs> ครับพี่น้อง หมายต่อมา หมายต่อมาสิมีตัวบ่ โอ้ย เป็นตาบ่คือทำมื้อนี้ เบิ่งแน่ <laughs> โอ้ เงียบ บ่มีตัวครับ อันแรกบ่มีตัว
ที่หน้านี่ก็ห้อยหนู
งานครับพุ่นนะโอ้โหเทียบพุ่นนะ ถือหนูโชว์
บ่ นี่ก็คือว่า
ต่อมา เอา โอ้โห
เจอแล้ว
ล่ะครับ
โอ้บักใหญ่กันเลยเว้ยพูดน่ะ
ดำคือมือ
บ่วงนะ
นี่แหละครับ พี่น้อง ดำคือมือ <laughs> นึกว่าสีแห้วแล้วครับบ่แห้วตัวนี้ เอา โอ้
นี่หนูเมียคือกันเลยเว้ย
ถือไว้พุ่นนะ
ซูชิ
พุ่นละครับ ดำคือมือพุ่นครับพี่เทพเสโอ้โชว์ดูนี่
กกหางตัวนี้ใหญ่กว่าน้อยหนึง
โอ้โหตัวแรกมาแล้วครับ เอาเก็บเก็บ เอาครับหมานมาแล้วครับ ตัวแรกเมื่อกี้นี่ โอ้ใส่สวย อันต่อมาครับ มาเบิ่งอันต่อมา สิบ่มีละมั้งมันอยู่นี่ครับ มันอยู่ขั้นข้องเดียวกันครับได้อยู่ตรงนั้นแหละครับ ตัวหนึ่งมาใส่อยู่นี่อีกหมองหนึ่ง นั่นแหละครับบ่มีแล้ว บ่มีซ้ำ <laughs> มันนั่น ติดตัวนั้นไปแล้วเนาะ ข้องเดียวกัน น่าสิบ่มาแล้ว โอเค น่าสิบ่มาแล้วอ่ะ ไปอันต่อไปครับ ไป ผิดแล้วครับ อันต่อมา หลังต่อมา ชุบมีบ่เนี่ย มีตัวเดียวบ่คันนี่ บ่มีตัว โอ้ทางงามๆครับ ตัวเดียวนี่บ่ที่ติด อ๋อ เก็บก่อนครับ อันต่อไปอยู่ไสล่ะ <laughs> อยู่นี่ เหลือประมาณสักกันล่ะ 3-4 อัน เอาเบิ่งอันต่อมาครับ อันต่อมาอยู่ไสล่ะว่าง ว่ามันใส่ไว้นี่ล่ะ ติดอันนั้นเรากันบ่มีอันนี้แล้วคิดว่า <laughs> โอ้บ่มีอีหลีครับมึง เข้าไปโตดมันเข้ากับดักไปแล้วครับซุมนี้ก็ใส่กันไว้ซื่อๆหามันมา ครับตรงนี้ ได้เป็นหนึ่งแต้มครับตรงนี้เอาเดี๋ยวใหญ่ไปตั้งพี่ครับพี่น้อง หลังต่อมาครับ เบิ่ง มิด หลังต่อมาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง มีตัวไหบ่น้อ อุ้ย บ่มีครับ หลังต่อมาก็มิด บ่มาใกล้ บ่มาใกล้เลย บ่มีตัว เอาครับ เดี๋ยวไปลุ้นทางพี้ครับ มาจุดสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง อยู่นี่มีอยู่สองอันครับ สองหลังสุดท้าย เอาสิปิด ได้สวยงามบ่ นี่ครับ ปิดไปนี่แหละ อึ๊บ อ๋อ เฮ้ย โอ้ย <laughs> บ่มีโตครับ ไม่มีตัว ไม่มีตัว อีกอันหนึ่งอยู่ทางพี้ครับ อันสุดท้าย ใส่ละ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ขอดหญ้าไว้นี่แหละ สิมีตัวบ่ ใส่ไว้ท้ายๆ แหละครับ อึ๊บ เอ้ย <laughs> โอ้ บ่มีตัว สองหลังสุดท้ายเฮา เอา บ่เป็นหยังครับ เอา โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง สรุปผลงานครับผม โอ้ ยังมีแต้มให้รับชมอยู่ครับวันนี้ กับหัวเชื้อสูตรเด็ดเฮา จัดไปหนึ่งแต้มครับ นะครับ ดำๆ อยู่ข้างทุ่ง โอ้ ใส่สวยเลยครับ <laughs> รุ่นใหญ่ หัวเชื้อเฮาก็ยังได้ผลอยู่ครับ ถึงแม้สิได้น้อยก็ยังได้ตัวเนาะ กับหลักประมาณ 10 อันนี้ก็ 10 กว่าอันนี้ได้มาตัวหนึ่งก็โอเคแหละครับ เพราะว่ามันพื้นที่นี่คนหาหลายครับพี่น้อง เนี่ย มันอยู่ใกล้กับบ้านครับ ใกล้หมู่บ้าน คนก็มาหาหลาย เอา ถือว่ามีความหมายให้พี่น้องรับชมอยู่ละ เหยื่อสูตรเด็ดเฮาก็ยังทำงานดีอยู่ครับ นะ งัวก็มาแล้ว เอาครับผม จังใดก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม คันชื่นชอบคลิปในแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนครวังด้วยครับผม EP หน้าสิพาไปลุยทางใดจั่งรอติดตามครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ